ปวดฟันกับปวดเหงือกต่างกันอย่างไร วันนี้พี่หมอเสียมีคำตอบครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
วันนี้เจอพี่หมอเสียอีกแล้วนะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านก็คือ ถ้าฉันปวดฟัน แต่บางทีปวดเหงือกหรือปวดฟันดี คือปวดในช่องปากเนี่ย มันปวดแบบไหนได้บ้าง
อือฮึ
แล้วฉันปวดแบบนี้ควรจะไปเจอหมอคนไหนอ่าวันนี้เราพี่หมอเสียมีคำตอบ
อือฮึ
อ่าก็เลยมาถามพี่หมอเสีย เป็นยังไงบ้างครับก็
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยอาการปวดแยกออกจากอาการเสียวก็คือว่าอาการเสียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพียงระยะเวลาสั้นๆ เสียวเวลาจิ๊บ
พูดง่ายๆเอางี้ก่อน ถ้ามีอะไรแบบปุ๊บมาโดนอันคือเสียวนี่คือจะแป๊บๆอ่า
เสียว ใช่แต่อาการปวดเนี่ยมันจะรู้สึกมากกว่านั้น อ่าจะคนไข้จะแปลความสองอันเนี้ยได้ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ทีนี้อาการเสียวฟันเนี่ยถ้าส่วนใหญ่จะเจอจะเจอก็คือว่ากินอาหารหวานหรือกินอาหารหรือน้ำเย็น
เย็น
ใช่
อ่า
พวกเนี้ยจะรู้สึกเสียวแป๊บ แล้วพอเรากลืนเนี่ยหาย พวกนี้แนวโน้มดี
แปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้คือรีบมาหาหมอ
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนี้รีบไปหาหมอผมว่าอุดทัน อุดฟันทันอยู่
อาจจะอุดฟันได้อยู่อ่า
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่ากินน้ำเย็นปวดหรือเสียวเป็นนาที กลืนน้ำลงไปแล้วก็ยังรู้สึกเสียวอยู่ พวกนี้แนวโน้มไม่ค่อยดีครับ ผมแนะนำว่าเราจะต้องมาเจอหมอรักษารากฟัน อันนี้ก็ต้องรีบมาเหมือนกัน
พูดง่ายๆแต่ต้องแต่อาจจะอุดไม่ได้แล้ว
ใช่ แต่อาจจะอุดไม่ได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมใจไว้
เพราะงั้นแยกกันระหว่างหนึ่งกับสองเนี่ยหนึ่งคือมีสิ่งเร้ากินน้ำเย็นหายใจแรงๆเสียวฟันอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอหมดปุ๊บหายเลยไม่ปวดต่อ
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างนี้คืออาจจะมาอุดได้อยู่
ใช่ อย่างนี้แนวโน้มดี รีบมาพบทันตแพทย์ผมว่า
รีบมาหมอหาหมอ
ใช่
อ่าแต่ถ้าอาการมันหนักขึ้นหนักข้อขึ้นอ่า
ใช่ พอขึ้น
หนักข้อขึ้นคือกินน้ำเย็นเหมือนกันแต่กว่าจะหายเสียวหาย
ใช่ เป็นนาทีใช่เป็นนาที
หายรู้สึกเนี่ยเป็นนาทีเนี่ย
เป็นชั่วโมง คนไข้บางคนปวดขึ้นหน้าปวดครึ่งนึง อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ดีแล้ว
อันนี้ไม่ค่อยดี ต้องรีบมา แต่ว่าคิดว่าอุดฟันไม่ทันแล้ว
คิดว่าน่าจะต้องมา
รักษารากฟัน
รักษารากฟันนะก็มีอันนี้คืออาการของคล้ายๆกับปวดฟันอ่ะง่ายๆ
ใช่ ครับ
น่าจะอุดไม่ได้แต่ต้องรีบมาเหมือนกันเพราะเพราะถ้าหายไปคือกินจนหายปวดแล้ว
ใช่ ใช่
อันนั้นอาจจะแบบ
มันจะเริ่มเป็นหนอง
เป็นหนองใช่ไหมเออ
มันจะเริ่มเป็นหนองแทนครับ
อันนั้นคืออาจจะต้องถูกถอนแย่กว่าเดิมอีกอ่าเพราะฉะนั้นรีบมารักษาราก
ครับ ใช่ อีกอันคือปวดเหงือกครับหมอโชค
อ่ะ ปวดเหงือกนี่ไงพี่หมอเตีย
ปวดเหงือกก็คือว่า อ่า โดยทั่วๆไปเนี่ยจะเกิดขึ้นจากการเป็นโรคเหงือก
อ่า
ลักษณะการเป็นโรคเหงือกเนี่ยจะเป็นอยู่สองแบบหลักๆ ก็คือหนึ่งเรามีฟันผุบริเวณส่วนที่ฟันมันติดกัน
ครับ
หรือว่าระหว่างฟัน
อ่าฮะ
เศษอาหารมันลงไปอัดเยอะๆ
อ่า
พวกนี้มันจะรู้สึกเหมือนปวดเหงือก
อ๋อคือ
อาการปวดเหงือกจะไม่เหมือนปวดฟันก็คือว่าอาการปวดเหงือกมันจะรู้สึกหนึบๆ ตึบๆ
ฉันฉันปวดเหงือกนี่คือฉันจะรู้สึก
มันจะรู้สึกไม่ถึงกับปวดนะแต่มันจะรู้สึกแบบมามาหายหายเหมือนลักษณะการเต้นของหัวใจ
มันทนได้ อ่า บางคนบอกคันเหงือกหน่วงหน่วงเหงือกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องคันเหงือกเนี่ยอ่าใช่แล้ว
อ่า
พวกนี้ก็คือเศษอาหารติดอาจจะเกิดจากฟันผุก็ได้หรืออาจจะเกิดจากฟันไม่ได้ผุแต่ฟันสึกมากเศษอาหารมันเข้าไปติดตรงระหว่างซอกฟันเยอะ
เขาเรียกว่าเศษอาหารอัดช่องอัดช่องระหว่างฟันอ่าภาษาพี่หมอเรียก
ใช่ ใช่ช่องระหว่างฟัน
food impact ใช่ไหม
ใช่
อ่า
วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าการใช้แปรงซอกฟันทำความสะอาดหรือใช้ไหมขัดฟันแล้วรีบมาพบทันตแพทย์
ก็ อ่าพูดง่ายๆคือแสดงว่ามันไม่เริ่มไม่ปกติแล้วถ้ามันอัดจนปวดเนี่ย
ใช่
คือเศษอาหารติดฟันเนี่ยมีได้
มีได้
แต่ถ้ามีแล้วมันอัดลงไปในซ่องในช่องฟันแล้วมันเริ่มปวดอย่างนี้ควรรีบแก้
ใช่ ใช่ครับเพราะเราต้องตามหาสาเหตุของมัน
อ่า
ถ้าการที่แก้ไขโดยการใช้แปรงซอกฟันหรือใช้ไหมขัดฟันทำความสะอาดแบบให้ผ่านผ่านไปเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ
อันนั้นคือปลายเหตุ
ใช่เราไปหาสาเหตุก่อนว่าอะไรทำให้มันติด
อ่า พูดง่ายคือถ้าเป็น food impact เนี่ยคือปวดเศษอาหารอัดจนปวดแล้วเนี่ยควรจะมาแก้หาสาเหตุและแก้
ใช่ ใช่ครับ
เอออย่างพี่หมอเจอบางทีก็จะเป็นพวกฟันล้มใช่ไหม
ใช่
มีการวางตัวของฟันที่ไม่เหมือนกันอย่างที่หมอเสียบอกก็คือฟันสึก
ใช่ใช่
อ่าพวกนี้ก็คือต้องแก้ไขอาจจะต้องทำครอบหรืออุดเติม
ใช่ครับ
หรือที่ผุตามช่องก็ต้องอุดไปอย่างนั้นปะครับ
ใช่ครับพอเศษอาหารเข้าไปอัดเยอะๆเนี่ยเหงือกมันจะเป็นช่อง
อ่า อ่า
อาหารมันก็จะเข้าไปอัดง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราทำความสะอาดดีๆเหงือกมันขึ้นมาเติมเต็มเนี่ยเศษอาหารก็จะติดน้อยลง
อ่าอันนี้คือต้องแก้ทั้งเหงือกและรูปร่างของฟันที่มันเอื้อต่อการเศษอาหารติดด้วยอันนี้คือเรียกว่า
อ่า ใช่
food impact เศษอาหารติด
ใช่
หรือปวดเหงือกอย่างอื่นอีกมีไหมครับหมอเทีย
ส่วนเหงือกอย่างอื่นก็อาจจะเป็นจากโรคเหงือกตัวฟันเราอะมันมีลักษณะการละลายตัวของกระดูกแล้วมาเกิดหนองใช่เป็นลำมะนาดพวกนี้มันก็จะรู้สึกปวดหนึบๆทั่วไปมันจะเป็นหลายตำแหน่งในช่องปาก
โรครำมะนาดนั่นแหละ อ่า เคี้ยวแล้วหนึบหนึบอ่า
ใช่แล้วหนึบๆในช่องปาก
โหนี่คือปวดอย่างที่สามก็คือปวดเหงือกก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง
ใช่อาการแบบเนี้ยมักจะคนไข้มักจะบอกว่าพอเอาไม้จิ้มฟันแยงๆหรือเอามือกดๆอ่ะแล้วมันดีขึ้น
อาจจะ อ่าฮะ อ่า
พวกนี้คือโรคเหงือกนะครับไม่ใช่ว่ากดแล้วดีขึ้นไม่ต้องมาเจอหมอนะต้องมาอยู่
อ่าต้องมาอยู่
ใช่
พูดง่ายๆคือเมื่อกี้เราเจอหนึ่งคือปวดปวดแป๊บเดียวปวดเสียวนี่คือรีบมาอาจจะได้อุด
ใช่ครับ
ถ้าปวดนานกว่านั้นก็อาจจะปวดฟันแต่นี่คือเราอันที่สามนี่ปวดเหงือก
ใช่ ใช่
ปวดเหงือกก็คือต้องรีบมาหาเหมือนกันแหละอาจจะเกิดจากเศษอาหารติดหรือว่าเป็นโรคลำมะนาดใช่ไหมต้องรีบมาแก้
ใช่เรามาตามหาสาเหตุใช่
นะครับปวดอะไรอย่างไม่เหมือนปวดเหงือกนี่พอจะทนได้ไหม
ทนได้ส่วนใหญ่คนไข้จะแบบปวดเป็นๆหายหายใช่
อ๋อแสดงว่าพี่อย่างพี่หมอเสียเจอส่วนใหญ่คนไข้นี่คือ มาตอนที่มันไม่ไหวแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่มีทั้งสองกรณีคือคนไข้บางคนรู้สึกปวดเหงือกนิดๆรีบมาพวกนี้แก้ไขง่าย
อ๋อดีเลยอ่า
ใช่ กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าปวดเป็นๆหายหายเป็นมานานแล้วเป็นปีพวกนี้แนวโน้มไม่ค่อยดีครับส่วนใหญ่มันมักจะเกิด
มาเจอพี่หมอเสียคือเป็นไงครับ
<laughs> อาจจะต้องถอนฟันแล้วหรือว่ามีกระดูกละลายแล้วพวกนี้มันก็คือว่าจะแก้ไขยากมากขึ้น
ถอนฟันเลยทีเดียว อ่า ครับอ๋อพูดง่ายๆคือไอ้ปวดนิดๆเนี่ยรีบมาหาหมอฟันแต่เนิ่นๆส่วนใหญ่จะจะแก้ไขไม่ไม่ยาก
ใช่
อ่ายิ่งเป็นโรคเหงือกนี่ทิ้งไว้นานส่วนใหญ่ลงเอยด้วยการถอนฟันคงน่าเสียดายแย่
ใช่ลงท้ายด้วย
นะครับอืม
การฟันโยกหรือว่าถอนฟันเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ อ่า สุดยอดวันนี้เราทราบแล้วว่าปวดมีแต่ละแบบยังไงแล้วควรไปเจอคุณหมอท่านไหน นะครับทีนี้เรารู้แล้วปวดแบบไหนควรไปเจอคุณหมอท่านไหนยังไงแล้วพี่หมอเสียมีข้อสรุปหรือฝากถึงผู้ชมทางบ้านอย่างไรบ้างครับ
ครับก็แนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้ามีอาการปวดดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นปวดเสียวกินน้ำเย็นเสียวปวดเหงือกให้รีบไปพบทันตแพทย์นะครับโดยที่ลักษณะการปวดแต่ละอย่างเนี่ยพอจะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะต้องไปพบคุณหมอเฉพาะทางด้านไหนแล้ว
อ่า
นะครับก็แนะนำให้ไปพบกับคุณหมอเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม
รีบไปหาแต่เนิ่นๆซ่อมจะง่ายกว่า
ใช่ ใช่
อ่า
ข้อสำคัญก็คือในเมื่อเราทราบถึงสาเหตุแล้วเนี่ยก็จะทำให้การแก้ไขง่ายขึ้นและยิ่งไปเร็วยิ่งแก้ไขง่าย
อ่า นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าความรู้ดีๆในห้องทำฟันไม่ควรอยู่ในห้องทำฟันพี่หมอก็เลยทำคลิปดีๆนะครับมาแบ่งปันความรู้นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ